สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า สวัสดีวันพระ มีผู้ใดแน่ไปตักบาตรทำบุญพี่น้อง หลายคนก็สิได้หยุดงาน หลายคนก็บ่ได้หยุดงาน ทำบุญตักบาตรวันห่อข้าวประดับดิน วันพระใหญ่นั่นเอง บรรยากาศมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนคือเก่าพี่น้องจ๋า ท้องฟ้า ตื่นมาเห็นแต่สายฝนแต่ละมื้อ มื้อนี้ช่วงเช้าก็ตกปล่อยๆมาแล้วเด้ เละตุ้มเป๊ะถนนหนทาง พากันเอารถเข้าบ้านไปทำบุญตักบาตร สงสัยฝนสิตกอีกรอบช่วง ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย บ่มีก็หังก็มา พอกว่าสิตักบาตรกว่าสิ พังเทศน์พังธรรมแล้วก็จนเก้าโมง
ไปต่อเลย
มาทางนี้เตรียมอาหารสิไปวัดอีกแล้ว
เป็นก็ได้
พาเข้าเพลอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
กำลังนึ่งข้าวสิช่วยข้าว
ส่วนเพลงคะแนนบ่นั่นล่ะ มันชื่อบ่ทันได้ฟังมัน
อาหารอันนี้จะเป็นอ่า พาเพลนี่พี่น้อง พาข้าวพระพาข้าวเพล ปาดแต่แซ่บแท้ ปิ้งปลาดุกปิ้งปลาค่อพี่น้อง
เขาก็ยังว่าพยาก
อันนี้ย่างเนื้อนี่
พยากน่ะดีก็ไปบวชเขา
อันนี้ย่างปีกเป็ด อันนี้มีฮอตกบแห้ง มีส้มผัก อันนี้เป็นหวานมันมะเขียบ ผักแล้วก็มีข้าวต้มขนมเนาะ
มีหยังก็ใส่
กับข้าวมันนี่คือครบทุกอย่าง หน่อไม้ต้ม อันนี้ อาหารพระและท่านผู้ชม
เดี๋ยวบอกเด้อเมื่อกึบมันละโจะโจะ
ฝนจะตกอีกแล้ว
ตกบ่ค่อยแห้ง
เอาเด็กๆไปโรงเรียนเบิดบ่แหละ
แม่นไปโรงเรียน
เขาบ่ได้หยุดบ่ อืม
หยุดแต่ของหน่อย ของทำหยุด หอใหญ่เขาบ่หยุดไอ้หอใหญ่ค่ะ
มื้อเช้าลงไปตักบาตรก็ว่าฝนสิอ่าตกลัดทางอยู่ แต่ช่วงอันนั้นก็ปล่อยๆมาอยู่เดะ ดีแต่บ่แฮง
ผู้อยู่ใกล้ แต่ยามมันทำมือเช้านี่ก็แห้งคิดว่าคันทำ
แยะแยะอยู่ตอนไปชมหอเขานะแต่เด็กแต่เช้า แล้วพระเช้า
ไปส่งห่อข้าวจักโมงแหละมื้อเช้านี่
สี่โมงเช้า
อันนี้พาเพิ่นพากันลุกตั้งแต่ ยังบ่ตีกลองดึก
สี่โมง
จักเองลูกสามโมงครึ่งน่ะบ่ได้ยินเสียงของเด้อเลย
บ่แม่นยายพ่อนอนลืมตื่นบ่
แม่นเพนตีแต่สองโมงบ่ยันเองบ่ทันมาเมื่อ
อ้าว
แล้วก็บ่ได้ยินเลยบ้านใดก็บ่ได้ยินเลย อย่าเพนตีแต่สองโมงเองวะ
ตีกลองดึกก็ประมาณสามโมงพี่น้อง
เออเองลูกจ้า
ตีสาม ตีสามเขาเจ้าตีกลองดึก ถ้าตีกลองแลงก็สามโมงแลง
มันบ่ได้ยินนี่ทำไมตีแต่สอง
ลงส่งห่อข้าว ห่อข้าวประดับดิน ไปส่งอยู่วัดอยู่ธาตุ
ส่งค่ะ
อ้าว สิเอามอเตอร์ไซค์เมื่อติ
แม่น อ้าวลูกค่ะ
ปาด
อย่าเพิ่มได้เพราะถ้าได้คลิป
อย่าไปหาเจือกเท่านั้นได้แหละ
อ่าได้
เดี๋ยวยาพ่อสิบ่ได้กินข้าว
ได้บ่
เออไปไป ทีมเตรียมทาง
แต่ว่าดีแต่อันนี้ก็ซีนไว้อย่างดีเด้
ไปไปไปพี่น้อง
ตอนเช้าเราไปหลายคน ยายลียายลุน เจแหล่ก็เลยเอารถใหญ่ไป แต่ว่าตอน เพลน่ะบ่มีอันคนไปเด้ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ ดีแต่มื้อเช้านี่ ฝนตกบ่แฮงพี่น้อง เพอทางกำลังสิแห้งๆซั้นละไปยากพู้น รถนี่ก็ว่าแต่ขี่ออกข้างนอก มาแล้วก็ต้องล้าง ทางบ่ดี มื้อนี้ก็มืดมืดฝนอยู่เด้พี่น้อง ฝนทรงสิตกอยู่เห็นบ่พุ่น มืดดำเนาะ มืดฝนอยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง เขายายลีดำน้ำหลังโมล่าสุด ตากล้าแล้วน้ำหลังดำน้ำหลัง งามงาม แต่ว่ามันกำลังกันกลม กำลัง กำลังท้อง ข้าวดำน้ำหลังยังงามขนาดนี้ เบิ่งแน่เขียว อืม ข้าวยายลีข้าวเบาแป๊บ บ่แห้งแล้งเด้พี่น้อง มีแต่ฝนกับฝน ฝนก็ตกเป็นอาทิตย์แล้ว เบิ่งแน่ข้าวยายลี แต่ว่าปีนี้เพิ่นสิได้ข้าวหลายอยู่ เพิ่นเฮ็ดนาแถวเดียว ของเจแหล่น่ะสองแถว ฝั่งนั้น อืม ข้าวยายรุ่นนี่ก็งามนี่ อันนี้ก็เป็นตะกร้าคือกันพี่น้อง ดำน้ำหลังโม แต่ว่าสิออกกันเด้ นี่ ข้าวเริ่มออกแล้ว งามงาม แต่ก่อ ตอนดำนะใส่อันสองต้น ต้นหนึ่งสองต้น เต็มที่สามต้น เบิ่งแน่ ก่อข้าวต้นหนึ่ง ก่อหนึ่งอ่ะสิบกว่าต้น ท่านผู้ชม มันก่อใหญ่เด้ บรรยากาศมื้อนี้ลมเด้พี่น้อง มืดฝน ลมอากาศเย็นๆ ข้าวยายรุ่นนี่ก็งามเบิดสุไห้ หลายคนบอกว่าสะอ่อนข้าว เนาะ เขียว เต็มทุ่งนา ฝั่งในของยายลี มืดฝนพี่น้อง สงสัยฝนสิตกลงมาอีกรอบ ส่วนใหญ่มันตกช่วง บ่ายช่วงเที่ยง อืม ข้าวยายลีก็ออกแล้ว นี่มันเริ่มออกแล้วท่านผู้ชม กำลังสี่เนาะ นี่ มันยิ่งแขวมันกำลังออกเด้ ข้าว ข้าวยายลี น้ำเต็มให้เต็มคัน นี่ พูน ข้าวยายรุ่นเนี่ยออกเบิดแล้ว นี่ พุ่นให้ทั้งลุ่มก็ออกเบิดแล้วเด้ แป๊บเดียวก็ได้เกี่ยวอีกเดือน สองเดือน ข้าว มันเป็น อ่า เขาเอิ้นว่าข้าวอีเตี้ยมุม เนาะ มันสิออกดำๆเนี่ย <coughs> มีแต่พันธุ์เตี้ย เพราะว่าใส่ข้าวพันธุ์เตี้ยมันสิบ่ล่ม เวลามันสุกหรือว่า ลมมาแฮงๆ งามบ่พี่น้อง มันบ่ค่อยมีหญ้า มีเพิ่นบอกว่าอั่นทุ่งนาทางบ้านบ่มีน่ะข้าวงามเพิ่นว่า บางหม่องบางบ่อนบางทุ่งบางที่ก็บ่ได้งามปานนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเนาะ ถ้าว่าอันนาเขาเจ้าหญ้าหลายข้าวมันก็สิบ่ค่อยงามข้าวก็บ่ค่อยขึ้น นี่มันออกเบิดแล้วเด้พี่น้อง ออกแล้ว ที่มันซี่ๆนี่เห็นบ่ ข้าวออกแล้ว แต่พอออกแล้วแป๊บเดียวได้บัดนี้ เดี๋ยวก็ก้ม แล้วก็เหลือง ถ้าเจอแดดแห้งสุกไว เนาะ แป๊บเดียวเหลืองโคบๆ เหลืองเต็มธง ออกเบิดแล้ว พุ่น อันแนมไปดำๆนะคือออกเบิดแล้วเด้นะ นั่นเห็นบ่ นี่ มันออกเบิดแล้วดำๆน่ะ บรรยากาศดีพี่น้องมืดฝนเนาะ มืดฝนแล้วก็ลม ทุ่งนาสีเขียว คู่แฝดก็ไปโรงเรียนพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือก็ไปเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ค่อยมีคนอยู่บ้าน พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณบัดสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี